แล้วก็มาไกลใจซ้ำเพื่อตามเข้าใจนอกเศร้าเต้นตึก แก้วน้องนึกปะว่า
พี่ไข่ เจ้าพี่เป็นไงบ้างอาการหนักไหมพี่
เรียกจะอายก็จะเหยียบตีนเลย นั่งเฉยๆ
พี่ไข่เจ้าพี่เป็นไงบ้างอาการหนักมากไหม
องแก้วรู้กับใครอะครับว่าองค์ชายไม่บาย
มีคุณน้าคุยบอกแก้วค่ะบอกเจ้าพี่อาการหนักมาก โดนโดนแทงใช่ไหมพี่
ครับ ค่อยไปบอกเรา น่าไหวเคลือกูหลัง ตัวรุ่งๆพัวเหลี่ยมๆนะครับ มัน ไม่แล้วตีสิบเอ็ดเลือดอยู่นี่ ไม่มีตีสิบสองแล้วมึงเชื่อกู รอยเตะด้านลงมาเล่นอยู่นี้แล้ว ค่อยวันคุณแควน เปรตจริงไงทำ ก็บอกแล้วว่าบุญวันนั้นวันหนึ่งของเขาเราห้าสิบปี ตายกันแล้ว เราในองค์ชายนะครับ เอ๊ะ กูจ้าตุกลูกปอจอเนี่ยนี่ เว้ยในมือเวียนแต่งกันอยู่นู้นบุกกาหุ่น
เจ้าพี่อยู่ที่ไหนนะคะเสียเลือดมากใช่ไหมชักกระตุกด้วยใช่ไหม
ครับอาการหนักพอสมควร เดี๋ยวผมไปแลกก่อนนะครับนะแกอยู่เบลล่า
ค่ะแกจะไปด้วย
ไม่ไม่ต้องครับแต่นั่งเฉยๆก่อน อย่าคอยเรียกได้นะ แล้วกูตบวิวไปบ้างไง เจ้าจุกลูกปอลังตาเลย ไอ้มันจะมันเนี่ยรู้นะ มันก็รู้นักนะ แก้ว
ค่ะ
องค์ชายตายแล้ว
ว้ายเจ้าพี่ เจ้าพี่
ป้าตองปันหุ่นกันเจ้า หุ่นหุ่นไว้เจ้าได้บ้าง เดี๋ยวหุ่นลมมัน หุ่นลมก็แบ่งตอดไปจ้ะ ไม่แล้วเชื่อกู
เจ้าพี่จ๋าเจ้าพี่อยู่ไหนอะพี่ไข่
บนน้ำรางนั่นแหละเข้าไปจ้ะ ผมผมคุมคุมผ้าไว้แล้วครับ คุมผ้าไว้แล้ว
เจ้าพี่ เจ้าพี่จ๋า
เป็นเป็นอย่าอย่าว่าไงเดี๋ยวน้ำไม่โหกลูก
เจ้าพี่อยู่ตรงไหนอะเจ้าพี่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยแขแขแขเข้าไปเลย เข้าไปแขแขแขถึงแล้ว
เจ้าพี่ เจ้าพี่
รอยตัวกำเนิดเนี่ยลูกกู เห็นใบลอยไม่ได้กินถูกแดง
เจ้าพี่จ๋า ทำไมเจ้าพี่อายุสั้นอย่างนี้
ไม่สั้นเท่าใดอายุก็คืบด้วยแล้วนี่ แต่ที่จะปลื้มอายุแกฮอตลง
เจ้าพี่จ๋า แก้วเบอร์ทอง
เข้าไปบอกแกในป่าตะ เออว่าจนที่กัดพี่
ไม่กลัวหรอกค่ะแต่ไม่ผีเจ้าพี่แล้วแก้วไม่กลัว
เข้าไปจะผมเปิดปลาย รถจะไป อืม เข้าไปเข้า เข้าไปบอกแกจ้ะแกเผลอจึงจนจะอยู่มาไว้ใต้ชักแกแล้ว
เจ้าพี่ เจ้าพี่คะ ตัวยังอุ่นอยู่เลย
เพิ่งใต้เดียวนี่ เดี๋ยวปิดไหมปิดดีๆ ปิดดีๆ เอาปักตู เข้าไปอยู่ในรั้วกันวะ
เข้ามาทางออก
เออ ในตู้อยู่ข้างนอกเลยนะ
เจ้าพี่จ๋า เจ้าพี่อย่าเพิ่งเป็นอะไรได้ไหม แก้วรักเจ้าพี่ เจ้าพี่รู้หรือเปล่า แก้วรักเจ้าพี่ เจ้าพี่ เจ้าพี่จ๋า แก้วรักพี่ แก้วรักนะคะ
พี่ก็รักแก้วจ้ะ
อุ้ยไอ้พี่หลอกไว้
ระวังพี่ขมัวร้าน
เจ้าพี่อีบ้าขี้โกงทำไมต้องจูบแก้วอย่างนี้ด้วย
แก้วจ๋า ถ้าพี่ไม่ทำอย่างนี้พี่จะรู้หรือไงว่าแก้วรักพี่เหมือนที่พี่รักแก้ว
ไม่เอาฉันขี้โกงแก้วโกรธแล้วนะ
โกรธสิพี่ไม่เกี่ยวหรอกพี่จูบท่าเดียว
ไม่เอานะคะพี่เลย โอ้ยพี่
เรารักต่อรักสลักจิตซื่อติดต่อกัน รักต่อรักสลักจิตติดต่อกันซื่อสัมพันธ์ตอบสนอง บ้าเวอทั้งสองฝ่าย ของสามสิ่งผู้หญิงควรสวนไหวมองไปใช้ลวนลาม ง่ายด้วยความเต็มใจ ผู้หญิง ร้อนแต่ร้อนร้อนหนาวหนาว เราสับสนบอกว่าก็ไม่ไหว โอ้น้องจะบอกพี่มาไวๆน้องเจ็บอะไรจับตรงไหนละนาง ตัวจะร้อนหรือว่าร้อนเป็นไข้ สงสารเจ้าชายกอดสาวเมีย ใครวัดใจเย็นมุกเลยเป็นทางถ้าปล่อยไว้ไปกลัวใกล้ติดต่อ เรื่องการบำบัดเสียก็จัดโศกนี้ พี่รู้วิธีแล้วก็เพราะพี่เป็นหมอ น้องเออเพราะพี่เป็นหมอ ไม่บำบัดพี่กลัววัดลงคอมาน้องมาบากินยาเสียก่อน นอนน้องนอนพี่จะปอนยาย เศร้ากะยาจดเปียกป้าเปียกปอ เพราะกลัวยาทำเป็นว่าเด็กอ่อนกินไม่ได้ใจใครอย่างไร ดูยาแบบนี้เดี๋ยวพี่ต้องฉีด ยาพี่ยาพี่จะฉีดยาเลย น้องกลัวสุดขีดพี่จะฉีดทำไมกลัวเป็นเด็กเข้มพี่ละแค่นิดเดียว คนไข้ดื้อหมอนังตื้อเข้มสั้นเข้มหมอใหญ่คนไข้ใจเสียวเสียว จับมือหมอบอกว่ารอสักเดียวน้องกลัวสุดขีดพี่อย่าฉีดแรงแรง จอเข้มตึงเอานี่ว่าครึ่งกล้ามเนื้อ เศร้าเพราะว่าเอ็นโกยกล้าขึ้นแกง คนไข้ดุงหมอพยุงเข้มแยงแทงระบดปล่อยยศน้ำยา คนไข้กระตุกแหลตะเดอหมอจิตลุกสุดฤทธิ์ นางบิดเข้มงอเอื้อหมอแตกชา และปั๊มกันเหนื่อยทั้งสองไฟความไกลค่อยๆซาและบ่รับลืมเข้มฉีดยา ตัวยังปักขาเนื้อนาง โอกาเนื้อนางบ่รับลืมเข้มฉีดยา เนื้อนาง เราก็เราสิทธิสักอยากใช้ขวา เราคืออยากใช้ขวา เราก็จับสิทธิสักอยากใช้ขวาของพระราชายลมอุดมแส ราชวังตังจิมพิมพ์แค่แดน ให้เมืองแม่นเทวาก็อย่ามัน หน้าหน้าฉากจะใครเล่นกันก็บด ตัวไปหมดตัวทุกแควนแดนสะแท้ ก็เกรงเดชเดชาก็อย่ามัน ตัวสิ่งขันนะใครกล้ามาคิดคด อยู่กับน้องคนดีนี่คือสีปัญญา พ่อแม่ข้าโชคร้ายมาตายหมด และสีปัญญาเธอแสนเศร้าเศร้ารันทด มันสุดกดดังประลอบปลอบงองรัก <laughs> น้องสี
จ้าพี่สายฟ้า
ทำใจดีๆไว้น้องไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจหรอกการกระทำของเราไม่ผิด
แต่น้องว่าผิดนะพี่
ผิดยังไงฮะ
เราผิดศีลนะพี่
ศีลตัวมันยังไง เราไม่ใช่ชาวมนุษย์ เราคือยักษ์ เรานับถือพรหม ไม่ใช่นับถือพุทธ
แต่น้องไม่ชอบแล้วค่ะแม่เราเป็นมนุษย์ แม่สั่งนักสั่งหนาว่าเราจะผิดศีลมนุษย์เราอะ ศีลของคฤหัสถ์อะต้องถือให้ได้ก็คือศีลห้าข้อ
ไม่จำเป็น แล้วเราผิดตรงไหนศีลห้า
การที่เราหลอกลวงผู้ชายที่เข้ามาในเมืองเราหลอกเขาจนหมดเนื้อหมดตัว โดยใช้สรีระของเรานี่แหละเป็นเหยื่อล่อ
มันบ้ากาม เพราะมันบ้าตัณหากลับ มันหลงความงามความสวยของน้องสี จะมันทุ่มเทหมดเนื้อหมดตัวแล้วเราก็ตะเพิดมันกลับก็แค่นั้น ไม่เห็นมันจะบาปอะไรตรงไหน
แต่บางคนก็เสียใจเธอก็ต้องต้องฆ่าตัวตายก็มีนะพี่
ช่างมันไปไรไอ้พวกโง่อย่างนั้นไว้มันก็โง่เปล่ามันแพร่พันธุ์ไอ้แพร่เชื้อโง่ต่อให้มันตายเลยดีที่สุด
น้องว่าจะหยุดแล้วล่ะค่ะเรื่องอาชีพเนี้ย น้องเหมือนผู้หญิงงามเมือง น้องอยากจะมีครอบครัว มีผัว มีครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าสีทำอย่างนี้แล้วพี่ลองคิดสิคะ แน่นอนสีไม่ได้เสียหายถึงขนาดเสียเนื้อเสียตัวให้ใครแต่ใครก็รู้ ว่าเสียต้อง สีต้องเสียทุกสิ่งอย่างภายนอกเขาต้องจูบเขาต้องกอด เพื่อเราอยากจะได้ของเขาเราทำทุกวิถีทาง
นั่นไม่ใช่ความผิดของเรา ทำไมเขาถือสาสมัยนี้หรอกเอ้ย พรหมจารีพรหมจารีก็ไม่ถือกันแล้ว เห็นไหมประเทศชาติเราเจริญรุ่งเรืองเคียงบ่าเคียงไหลกับอารยประเทศเขาเพราะเรามีรายได้อย่างเงี้ย
แล้วใครก็จะมาท่องเที่ยวเมืองเราเว้ยพี่
ไม่เกี่ยวเรารวยแล้ว นี่รู้ไหม ของานอีกสักงานนะน้องตอนนี้มี ไอ้ทหารมารายงานบอกว่ามีแขกสำคัญมาพักอยู่หน้าพระพลาที่หน้าเมืองเราเป็นกษัตริย์ของนครกบินจาเชียวละ
เอาอีกแล้วเหรอพี่
เออก็มีทรัพย์สินเงินทองติดพระองค์มาเยอะ เพราะฉะนั้น รายนี้รายสุดท้ายก็ได้นะนะน้องขออีกทีนะ
แล้วเขาจะเข้ามาในเมืองเราเหรอ
พี่บอกไงเขาพามาแล้วเดี๋ยวก็เข้ามา
เดี๋ยวเกินลินก็มาเอาเฝ้าเจ้าจอมยักษ์ โอ้ยเจ้าจอมยักษ์ เราพระปักผู้ยิ่งงามสามลงลาย จิตกระวายกระวนเพราะสนใจสุญญาไกลคู่หอมนอนกายา
เดี๋ยวไหวมาคมพระเจ้าค่ะราชโอรสองค์กษัตริย์ของนครแกเป็นจา นครใหญ่นครโตเจริญรุ่งเรือง ขอบใจว่ะอยากสายฟ้า แกลูกว่าสูงแผ่นดินต่ำก็ดีแล้วนี่ และพระองค์กษัตริย์พระองค์จะเสด็จไหนเลยพระเจ้าค่ะ จะจะไปแต่งงาน แต่งที่ไหนเลยพระเจ้าค่ะนครอินทปัตโน่นแกรู้จักหรือเปล่านครอินทปัตแกเคยไปไหมโอ้ยนครอินทปัตก็มาไปบ่อยไปเจ้าค่ะเหรอ ฉันยังไม่รู้ว่าไปทางไหน แล้ว พระองค์ มีมีคู่มั่นที่นั่นเหรอพระเจ้าค่ะไม่ใช่คู่มั่นหรอกแต่ฉันมีพวงมาลัยมาพวงมาลัยพวงนี้เขาบอกว่าถ้าใครได้รับพวงมาลัยพวงนี้ไปแต่งงานกับพระธิดาปกากรอง ฉันก็เลยเดินทางจะไปแต่งงานเพราะฉันเป็นเจ้าของพวงมาลัยพวงนี้ และทีนี้ถ้าหากว่า แกรู้จักนครแกเบญจาแกพาจะไปทีสินะ ฉันจะสมนาคุณอย่างงามโอ้โห เป็นเกียรติอย่างยิ่งพระเจ้าค่ะกระหม่อมจะขอต้อนรับ องค์ราชาพักอยู่ที่นี่สักคืนก่อนเถอะนะพระเจ้าค่ะและพรุ่งนี้กระหม่อมจะจัดกระบวนขันหมากรากล้อและจะไปอย่างสมพระเกียรติทีเดียวพระเจ้าค่ะ พระองค์ไม่ทรงทราบหรอกพระเจ้าค่ะว่านครแก้วเบญจากับนครสายลมเนี่ยเราเป็นเมืองพี่เมืองน้องกระหม่อมเอาเครื่องบรรณาการมาถวายทุกปีเลยพระเจ้าค่ะเหรอฉันไม่อยากจะรู้นั่นสิพระเจ้าค่ะเป็นบุญของกระหม่อมจริงๆพระเจ้าค่ะพักผ่อนที่นี่เถอะพระเจ้าค่ะกระหม่อมให้น้องสาวกระหม่อมต้อนรับพระองค์อย่างดีที่สุดน้องสาวกระหม่อมยังสาวยังสวยและยังไม่มีผัวทีพระเจ้าค่ะ น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกพวกเยอะ <laughs> ตามสบายน้องศรีตามสบาย อือหือ งามเหลือเกิน อืมน้องสาวยักษ์เหรอเนี่ย
ค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะน้องสาว
ศรีปัญญาค่ะ
โอ้ยสวยจริงๆ แล้วพี่ชายเธอบอกให้เธอต้อนรับฉันอย่างดีใช่ไหม
ใช่แล้วเพคะ
แล้วถ้าสมมติว่าฉันจะให้เธอดูแลฉัน อย่างมากไปกว่านั้นได้ไหมล่ะ
ก็สุดแท้แต่พระองค์จะทรงโปรดเถอะนะเพคะ
<laughs>
แล้วยินได้ฟังแล้วก็ดังคลักคลัก เพราะน้องเศร้าอยากมางามนักกามนะ เข้าไก่คนดีน้องซี่ปัญญาบอกว่าน้องซี่น้องโชคดีกว่าใคร ยินดีเป็นผัวไม่ต้องกลัวเมื่อน้องจะปาซี่น้องและไปของกรุงใหญ่ เป็นเมียพี่น้องซี่ใบใจจะจูบจะกอดเสียงให้รอดทั้งตัว จับมือเจ้า มือเจ้านวลนิ่ม กะเรียกกะลิมไปตอนยิ้มทั้งหัว น้องบอกว่าพี่น้องซี่นึกกลัวกลัวเป็นไม้น้องซี่กลัวอายคน พี่ให้สัญญาต่อหน้าน้องยิง แล้วทิ้งตะโคลงให้ตายห้องสิบบน น้องซี่เบื่อ ไม่อยากเชื่อคำคน คนลิ้นกอดจอบซาบอบซาบาน เอ๊ ดูพี่ชายบะลอกได้ซึ่งหน้า ตั้งที่พี่ก็ยังมีหลักฐาน ถือพวงมาเลย บอกจะไปแต่งงาน บอกมาที่พี่หลอกซี่ทำไม ดวงใจพี่กลัวเรื่องเดอกลือ ถ้าได้น้องซี่พี่จะไม่มีไหมซี่เออจะไม่คิดมีไหม ถ้ารักน้องจริงพี่บ่าวเออพี่ต้องทิ้งมาอะไร แต่ซี่พร้อมจะยินยอมทุกอย่าง
ทิ้งพวงมาลัยเข้าไปไกล
สาว จะกอดเจ้าแต่ซี่สาวต้อยหาง จะก่อนที่พี่พอยังมีอีกอย่างอาวุธนั้นพี่ซื้อมันทำไม เพราะอาวุธเมื่อจะชุดผู้หญิง แล้วเขือพี่จะกอดที่มือไหนบ่าวเออจะกอดที่มือไหน ใจลงกลไม่อาจทนต่อไปทิ้งผมมาโดยก็ว่าน้องนางไว้ไว้ไว้ไป ปล่อยสิป้าปล่อยอย่างนี้ พี่พี่สายฟ้าช่วยด้วยพี่
หยุดเดี๋ยวนี้
พี่สายฟ้าช่วยสีด้วย พี่ช่วยรังแกน้อง
ช้าแบบนี้ใช้ได้เหรอเก็บในบ้านถ่ายรถหลังคา ไอ้ยักษ์สายคว้าแกจะบ้าเหรอฮะ แกเป็นคนบอกฉันไม่ใช่เหรอว่าให้น้องสาวแกต้อนรับฉันอย่างดีแล้วเกิดบ้าอะไรขึ้นมาอีกล่ะ มันไม่ใช่ถึงขนาดนี้ องค์ชายคืออรินทร์ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วฉันจะไปขอต้อนรับองค์ชายแล้ว แบบนี้ใช้ไม่ได้นี่หว่า ไปออกจากเมืองฉันไปเดี๋ยวนี้ แกจะบ้าจริงไอ้สายฟ้านี่ ประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายแกจะบ้าเหรอ ไปดิ หรืออยากให้ทหารยักษ์ไปจับแดกเสีย ไปก็ได้เว้ย เฮ้ยแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอ้าว แล้วไหนของของข้าล่ะ พวงมาลัยข้าล่ะดอกพวงมาข้าด้วยอยู่ที่ข้า อ้าว องค์ข้าคืนสิคืนนี่โง่ นี่หมายความว่ายังไงหมายความว่าแกเสียรู้ข้าแล้วเสียไอ้โง่ไอ้ควายไป ออกจากเมืองข้าเดี๋ยวนี้ข้าไม่คบคนโง่เว้ยไป ไอ้จะยำแบบนี้มันหลอกลวงกันชัดๆเดี๋ยวข้าจะเอาคืนยินดีจ่ายดอกเบี้ยด้วยโว้ย <laughs> กูสมน้ำหน้าไอ้หน้าโง่เฮ้ย
พี่ขาน่าจะคืนก็ไปสักอย่างนะพี่
คืนทำไม ไม่ต้องไม่ต้องปราณีไอ้มนุษย์โง่พันนั้น น้องสีอยู่เมืองนะพี่จะนำพวงมาลัยพวกนี้ไปรับพี่สะใภ้ใหม่เธอ
สงสารมันนะพี่หน้าจ่อยเลย
ช้างหัวอะไร คนนี้พาสมบัติอะไรไม่รอดหรอกพาไม่ไหวหรอกมันเสียรู้คนอื่นหมดเพราะมันโง่ พี่ไปแล้วนะ
จ้ะพี่
พี่จะสอนเองสักเล็กน้อยก่อนที่พี่จะไป ดูแลตัวเองนะน้องนะ ยายเขาหลอกได้มันเสียชื่อยักษ์
ใครจะมาหลอกคนได้อะพี่หลอกคนอย่างสีนี่นะ เราเนี่ยจอมหลอกอยู่แล้วใครจะมาหลอกกว่าเรา
ดีแล้วที่คิดได้ แต่ก่อนจากวังพี่จะสั่งเสียน้องสา ก่อนจากวังพี่จะตั้งน้องสาวจำตะเจ้าจำไม่แม่นแน่นแพ็ก วัยรุ่นแต้วนี้กูก็รีคลอกแคลกมึงมาจีบมึงอย่ารีบรักรัก สอนมือตายพาพี่อย่าขอรองมึงทองไม่พัวกูทุบหัวข้างนั้น เป็นเจ้าเช่าลือเสียถือพวกยักษ์รองรักจำไว้กูจะไงก็คิด คบเพื่อนผู้ชายมึงต้องใช้สติสติแล้วต้องรับรองจะไม่ผิด กำนันผู้ใหญ่จำไว้ตั้งน้องมึงอย่าไปไกลชิด กูเชื่อไม่พอพวกยี่งอสาครุ พอคำว่ากากีชื่อนี้แล้วมาชัวมาชูไล่พวกน่ากลัวที่สุด เครื่องแบบพวกนี้กากีติดคุกไม่ต้องสงสัยว่าใส่เป็นกี่ พวกอบต อบตก็อีงอเดียวกันแถวนี้ไม่รู้แถวนู้นลุยแม็ก ลูกเมียครกครักขี้ยกขี้แท็ดมังจีบแม่ไม่ไอ้พวกนี้จะมามันใจหื่นงอก แต่ใครมาจีบจำไว้ตาน้องเรื่องอาชีพมึงต้องรู้ ยิ่งพวกครูถ้ามาจีบรีบล็อก พวกนี้กูเอื้อนสิ้นเดือนติดตลบฮักเหลวฮักเหลาเลือเป่ากอกกอก ฮักช้างก่อนนักก้อนขอปช มันก็สิ้นลิ้นหลอดเบียชอเบียชอก สิ้นเดือนสิ้นใจเลือดไหลซอกซอกบอกเกี่ยวเองไม่มีแรงต้อนเด็ก ทหารตำรวจ ไอ้พวกนี้มาชอบอวดความใหญ่วินมอเตอร์ไซค์กะเจ๊กะกอกล็อกเล็ก เจ้าวอเซอร์จอเซอร์ทอทอแตกผู้แทนผู้แทนกับพวกที่แปดมงกุฎ มันหลอกไก่ลงว่าผู้ทรงเกียรติ แต่ความประพฤติเลวลึกที่สุด เปลี่ยนวังเปลี่ยนมุงชอบมุงไม่หยุด เที่ยวเร่ค่ายตัวไม่ต้องกลัวคนด่า เป็นโซ่เพณีไอ้พวกนี้เป็นกาลีการเมือง ดังได้ทุกเรื่องนักการเมืองอย่างนะ ตอนหาเสียงแล้วเขาเสียงก็ท่าพวกเขาจะพาโดนหาก้าตรงพัน ลืมไปหมดเลยแต่ที่เคยตกเสียงลืมแม้แต่เสียงที่ร้องเพชรแตกสั้น เลือกเกรดเลือกโกรธประโยชน์รวมกัน เลียดังเลียดักจูปากกันดีแล้วมันเล่นละครกินนอนด้วยกันยื้อแย่งแบ่งปันชอบฟันปาตี วัดกันเหมือนมามึงแหละจะนองชุมสภาทีที่นิสัยพวกนี้มันบอกว่าบอกออกชัก ลาก็อยู่ได้ไม่อายเมืองนอก สมแล้วที่เขาบอกสภาไทยว่าเป็นของรวมสัตว์ ชุ่มตะเปรตไรเปลืองไฟชัดชัดไม่ได้กล้องโทรทัศน์แล้วกูชัดได้หัวยุก บางตัวอุบาทนังเอ็นไม่นองมาใกล้ชาติเหล่านี้ ได้ที่เที่ยวโมตุโปรโปรปลุกปลุก พวกลูกสมุนเที่ยวลุนรุบรุบช่วยกันเลือดช่วยกันเลยตั้งแต่เปรตดูกลับ กูโทษลุงตู่บอกอยู่ไล่ปีจ้าทีหลากตัวเอาหัวมันมาซับ โมในร่างมันด่ามันควางตานองจะรู้ชาหูดับ ว่าร่างมาเหยียดแม่นี่ข้างแต่คนจน กูไม่อยากเล่น พวกเสื้อแดงมันดีดา เพราะว่าทว่าก็มันไม่ใช่ได้พ้น และตั้งเสร็จรีบอกนอกบนทน โดยเหตุผลตั้งใจไปวิว่า เดินทางกลางป่าชาไม่ได้ อมมอนไรพุ่มพำบริกรรมข้าแท้ ว่าทวนซ้ำจบกับซ้ำครา อยากได้ว่าทิพทองลองพยม หอกมังเท็ดมังผู้ควังยาดา ขี้เบรกหน้าเอามือแกวกแตกตาโต เรียกใครควายจะตั้งข้างกลางประโยมรีบประโคมเครื่องดนตรี มัวเรื่องนี้ยาว
กราบเรียนพี่น้องที่เคารพนะครับผมปากว่าคอนะคะตีสิบสองแล้ว พอได้ฉันฟังว่าพ่อแม่พี่น้องคงจะ ได้รับความสุขความ สบายใจกันบ้างไม่มากก็น้อยนะคะถ้าผิดพลาดประการหนึ่งประการใดสิบนิ้วเรียนก็กราบอภัยอภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ อภัยในความแก่นี่ก็แล้วกันนะคะ เอาละครับพบกันโอกาสหน้านะคะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ